สวัสดีครับ อยู่กับช่อง YouTube รถดั้มสวยๆจารัตน์ครับ คลิปนี้พามาดูจารชาย โยนดินครับ เกลี่ยแล้วครับตรงนี้พอแล้วเอาแค่นี้แหละครับ เดี๋ยวจะเกลี่ยให้เสมอ เพราะว่าดินค่อนข้างจะเยอะแล้ว เดี๋ยว เอา เครื่องชูกำลังให้จารชายก่อน ชักโบกครับ โอ้ เช็ดแน่กระจกอ่ะ เปิดประตูหน่อย โอ้ยคือเปิดยากเลยฮะ
ต้องงัด ทำไมงัด
คือเช็ดกระจกเนี่ย
ไหน
นี่ให้มันมองง่ายๆหน่อยเนี่ย
มองเห็นอยู
อู้มองเห็นอะไรเนี่ยมืด
่ 17 ยัง
ฮะ
17กลับบ้านแล้ว
เอาเสร็จตรงนี้เลยเนาะ
โอ้ค่ำเลยเนาะใครกลับได้นี่
โอ้ยนี่เกลี่ยแป๊บเดียวเองเนี่ยไม่เยอะอะไรนี่ เอาไปจากโบก่อน
เอ้ย
เอาเติมพลังก่อน ถ้าว่าค่ำอ่ะ เติมพลังก่อน เอา เนี่ย พี่เกียร์นี่ลงนี่ แล้วก็
มัน
กวาดกวาดก็พอแล้ว
ไม่พอมันต้องเอาดินทางนี้มาช่วยนิดหนึ่ง
นี่
ครับ ไม่พอหรอก
เกียร์แป๊บเดียวเลยนี่เสร็จแล้วนี่ เอาเสร็จเลย ไม่นานหรอกเอานี่แหละเอาเสมอนี่แหละ เอา
ให้ผมยกจริงๆเหรอ
ยกเลย
อ่ะจับประตูไว้
ดูความร้อนนี่เยอะไหม
เอ๊ะ
ว่า
ไม่ร้อน ไม่ถึงครึ่ง
โอ้
ทำงานทั้งวันไม่ถึงครึ่ง
ใส่ก็จะกรึบก่อนเอ้ยมันจังสีมีแห้ง นั่นแหละกรึบก่อน
เด้อปู่ย่าตายาย กินเหล้าน้ำลูกน้ำหลาน ให้ลูกหลานเหตุงานให้สะดวกบ่มีปัญหาหยัง
เออ เออ เออนี่แหละ กระปี้กระเป๋าแล้วทีนี้ ลายเส้นลายเส้น พอ ไล่เส้นครับให้กระปี้กระเป๋าหน่อย เฮ้ยไล่เส้น ไล่เขาเรียกว่าอะไรนะ นี่คราวนี้แหละ จวดกว่าเดิมแน่ทีนี้ เร่งเครื่องไม่แรงครับเบาๆ โอ้ดินสวยมากเลยครับสุดยอดเลย เดี๋ยวไปหาที่ยืนดีๆก่อน ตรงนี้ลงมาไม่ได้เนี่ย ลงนานี่ ช็อตเด็ดเลยครับ ต้มล้วนๆครับเนี่ย โอ้มีปลาซิวกระโดดด้วย จารย์ชายแกขี่มอไซค์มาครับ เดี๋ยวตอนเย็นยกใส่รถกระบะไปเลย ไปด้วยกันเลย จะได้ไม่ต้องขี่กลับครับ โอ้ยดินไหม หยอดเลยวะ อย่างงามอ่ะ ต้มไหล เร่งเครื่องเองลูกพี่ เบาไปได้นี่ วันนี้รับดินอยู่ตรงนี้ทั้งวันเลยครับจารย์ชาย ได้ไปทางไหนเลย โอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยลูกพี่ มันเร่งเครื่องรอบมันไม่ได้ครับเครื่องมันตกหน่อย ค่อยๆค่อยๆระวังนะ เดี๋ยวดินสไลด์ลงไปนะบอกให้ พอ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  ห้อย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  ฮึบ อันตรายนะเนี่ย ถ้าไม่มีประสบการณ์เนี่ยเดินดุยๆคิดว่า เป็นล้อแท็กคิดว่าไม่เป็นไรเนี่ยเดินไปนี่นู่นแล้ว มุดลงไปในขี้ตมเลยแหละ เนี่ยต้องรองไว้สูงๆเลยครับ ใส่ไปให้เยอะเลยให้มันไปดันขี้ตมนั้นออกเลยครับ นี่ โอ้เขาตักไป เอาไว้รองล้อครับ โอ้จัดเลยดินไหม งามขนาดเลย ยาได้ไปโบกหนึ่งนี่ สงสัยยังไม่พอครับ จัดอีกชักโบกบนนอ จะได้จวดก็นี่แน่ ยังไม่จวดเท่าไหร่เลยเนี่ย รองอีกหรือพี่รองอีก นั่นนี่ยังไม่อุ่นใจดิขนาดนี้นะ ใส่อีก มีขยับมาเรื่อยๆครับ ค่อยๆมาครับ เอ้ยพอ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  พอ พอ โอ้ มายังไง มั่นใจอยู่บ่นี่ โอ้นั่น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  ลองไปฝั่งนู้นก่อนเดี๋ยวมันจะเป๋ไปฝั่งนู้นไหม นู่นน่ะ ว้า จ่าชายเล่นอะไรนี่ ผมเลยเสียวแทนเลย นั่นนะกลัวมันจะเป๋ไปฝั่งขวาฝั่งนู้นน่ะ นั่นแหละนั่นแหละใส่ไปทางนั้นแหละ เป๋ไปนี่ยากเลยดิ นานไม่ถึงเห็นบ่แล้วบัดนี้ เอ้ยมันเริ่มยุบไปทีละนิดแล้วนะ จารชาย ว้า โอเค เอาโยนมาใส่ตรงนั้นอีกนะ ตรงมุมนั้นน่ะ ลิงเกอร์จะหน่อยลูกพี่ ละ ใส่ตรงนั้นละ ใส่ตรงนั้นละ ใส่ตรงนั้นเยอะๆผมก็อุ่นใจแล้ว เอาละ โอเคครับอุ่นใจแล้ว เดี๋ยวไปดู ทีมงานวิ่งดินกันต่อ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม เดี๋ยวไปให้ทอทงจักโบก่อนนี่ เพื่อมีแรงเหยียบคันเร่ง ลาทุกท่านตอนนี้แล้วกันครับ บ๊ายบายครับสวัสดีครับผม